รู้จักกับ ‘จี๋ สุทธิรักษ์ พระเอกดีกรีไม่ธรรมดาแท้จริงเป็นลูกชายของนางเอกคนดังค่ะ ‘จี๋ สุทธิรักษ์นักแสดงชาวไทยเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนักแสดงในมิวสิกวิดีโอ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้มีผลงานการแสดงในละครซิทคอมเรื่อง ครอบครัวตัวสลับต่อมา จีก็ได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น และได้มีผลงานการแสดงกับละครต้นสังกัดเรื่องแรกในเรื่องบริษัทรักอุตลุดกับรักซ่อนกามเทพ และหลังหมดสัญญาก็ได้เซ็นสัญญากับสังกัดใหม่ Skybox Entertainment ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์ครั้งแรก ในเรื่องคลาสสิกอเกน จดหมายสายฝน ร่มวิเศษด้านครอบครัวของจีนั้น เป็นบุตรชายของคุณพิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรนักร้องเพลงร็อกชื่อดัง กับคุณแจ็คเกอลีน อภิธนานนท์ อดีตนักแสดงและเป็นลูกเลี้ยงของหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล ทางด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนิเทศศาสตร์บัณฑิตสาขาโฆษณาเชิงสร้างสรรค์สื่อสาร จากการคณะตลาดนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และระดับปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการปกครอง จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ